หากบุคคลใดมีโอกาสบวช แต่ไม่เข้าใจในหลักการปฏิบัติ ไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติเพื่อจะออกจากอุปาทานในความหลงยึดติดยึดถือ ว่ารูปกายนี้เป็นตัวเราของเราแล้วก็ การมีโอกาสเช่นนั้นก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแก่ใคร ไม่ว่าจะไปอยู่ในที่ไหนก็ตาม จุดสำคัญก็คือหากบุคคลใดไม่มีโอกาสปลีกเร้น เพราะว่าตัวเองมีภาระมาก หากเข้าใจความจริงแท้ว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนั้นน่ะ ใช้กายของตัวเองนี่แหละเป็นสถานที่ ใช้ใจของตนเป็นผู้ทำ เขาก็มีโอกาสที่จะทำได้เหมือนกัน ขอเพียงแต่มีความอดทนจริงๆ เพียรจริง ทำจริง อย่าท้อแท้ ท้อถอย ต่ออุปสรรคอะไรที่จะมาทดสอบตนเท่านั้น ไม่ต้องหนี ทุกอย่างอยู่ที่รู้ เข้าใจแล้วก็ทำจริงๆ เท่านั้น เพราะว่ามีคำกล่าวว่า ธรรมะใดๆ ก็ไร้ผล ถ้าตนนั้นไม่ทำ